สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มพวกเราจะมานำเสนอผลงานวิชานาฏศิลป์ เรื่องละครชาตรี สมาชิกกลุ่มมีดังนี้ค่ะ หนึ่ง นางสาว Sasina Kaeomani สอง นางสาวธัญรัตน์จันเพชร สาม นางสาวกัญญารัตน์ดียิ่ง สี่ นายสุภวิทย์ตามสันเทีย ห้า นายนพรัตน์สายสิน ที่มาและความสำคัญ ละครชาตรีนับเป็นละครที่มีมาตั้งแต่สมัยโบราณ และมีอายุเก่าแก่กว่าละครชนิดอื่นๆ มีลักษณะเป็นละครเร่คล้ายของอินเดียที่เรียกว่า ยาตรี หรือ ยาตรา ซึ่งแปลว่าเดินทางท่องเที่ยว ละครยาตรานี้ คือละครพื้นเมืองของชาวแบงคลีในประเทศอินเดีย ซึ่งเป็นละครเร่นิยมเล่นเรื่อง คีตโควิน เป็นเรื่องอวตารของพระวิษณุ ตัวละครมีเพียงสามตัวคือ พระกฤษณะ นางราธะ นางโคปี ละครยาตราเกิดขึ้นในอินเดียนานแล้ว ส่วนละครรำของไทยเพิ่งจะเริ่มเล่นในสมัยตอนต้นกรุงศรีอยุธยา จึงอาจเป็นได้ที่ละครไทยอาจได้แบบอย่างจากละครอินเดีย เนื่องจากศิลปวัฒนธรรมของอินเดียแพร่หลายมายังประเทศต่างๆ ในแหลมอินโดจีน เช่น พม่า มาเลเซีย เขมร และไทย จึงทำให้ประเทศเหล่านี้มีบางสิ่งบางอย่างคล้ายกันอยู่มาก เรื่องที่แสดงละครชาตรีนิยมแสดงเรื่อง มโนราห์ และรถเสน รูปแบบการแสดง เริ่มด้วยพิธีบูชาครู เป็นการเบิกโรง แล้วจึงโหมโรง ร้องประกาศหน้าบท ร้องขานเอ เป็นการไหว้ครู นายโรงออกรำซัด พร้อมทั้งว่าคาถาอาคมกันเสนียดจัญไร รำเวียนซ้าย เรียกว่าชักใยแมงมุม หรือชักยันต์ เริ่มแสดงโดยตัวละครออกนั่งเตียง ตัวละครต้องร้องเอง มีลูกคู่รับ มีคนบอกบท จบการแสดงจะมีการรำซัดอีกครั้ง พร้อมทั้งว่าอาคมถอยหลัง รำเวียนขวา เรียกว่าคลายยันต์ เป็นการถอนอาถรรพ์
การขับร้อง ในสมัยโบราณ ตัวละครมักจะเป็นผู้ด้นกลอนและร้องเป็นทำนองเพลงร่าย และปัจจุบันเพลงร้องมักมีคำว่าชาตรีอยู่ด้วย เช่น ร่ายชาตรี ร่ายชาตรีกลับ ร่ายชาตรีสอง ร่ายชาตรีสาม ร่ายชาตรี ชาตรีตะลุง
การแต่งกาย ละครชาตรีมีลักษณะการแสดงประกอบด้วย เครื่องแต่งกายตัวยืนเครื่อง ซึ่งเป็นตัวที่แต่งกายดีกว่าตัวอื่นก็จะนุ่งสนับเพลา ใส่เสื้อนาง ผ้าห่มนาง นุ่งผ้าจีบหน้า มีห้อยหน้า ห้อยข้าง สวมสังวาลทับทรวง สวมข้อมือ ข้อเท้า กองคอ สวมถุงเท้าสีขาว สวมชฎาบนศีรษะ
ดนตรีประกอบ มีน้อยชิ้น และเป็นเครื่องเบาๆ เหมาะที่จะขนย้ายร่อนเร่ไปแสดงที่ต่างๆ ดนตรีมีเพียง ปี่หนึ่งเหลาโทน ชาตรีหนึ่งคู่ กลองเล็ก กลองชาตรี หนึ่งคู่ ฆ้องคู่หนึ่งราง ละครชาตรีที่มาแสดงในกรุงเทพ มักจะเอาฆ้องออกใช้มาล่อแทน ซึ่งเป็นประเพณีสืบทอดต่อมา และบางครั้งก็ยังใช้กลองแขกอีกด้วย
สถานที่การจัดการแสดง สถานที่แสดง ที่บ้าน ที่กลางแจ้ง หรือจะเป็นที่ศาลเจ้าก็ได้ ไม่ต้องมีสิ่งใดประกอบมากมาย ไม่ต้องมีฉาก บริเวณที่แสดงนอกจากมีหลังคาไว้บังแดดบังฝนตามธรรมดา โบราณใช้เสาสี่ต้น ปักสี่มุม เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส มีเตียงหนึ่งเตียง จะลงเสากลางซึ่งถือเป็นเสามหาชัยอีกหนึ่งเสา เสากลางนี้สำคัญมาก เป็นเสาที่พระวิสสุกรรมเสด็จมาประทับเพื่อปกป้องผองภัยอันตราย จึงได้ทำเสาผูกผ้าแดงปักไว้ตรงกลางโรง เสานี้ใช้เป็นที่ผูกซองคลีในภายหลัง เพื่อสะดวกในการแสดงที่ตัวละครจะหยิบได้ตามความต้องการโดยรวดเร็ว
สรุปการแสดงละครชาตรี ละครชาตรีเป็นการแสดงพื้นบ้านไทย มีต้นกำเนิดมาจากภาคใต้ มีลักษณะเด่นคือการร้อง การรำ และการเจรจาแบบสนุกสนาน โดยผู้แสดงสามารถด้นคำพูดสดได้ นิยมแสดงเรื่องราวจากตำนาน หรือนิทานพื้นบ้าน เช่น พระรถเมลี และไกรทอง การแสดงใช้ดนตรีสดจากปี่ กลอง และฉิ่ง อีกทั้งยังมีบทบาทในพิธีกรรมทางศาสนา เช่น การแก้บน
เมื่อเอ่ยเมื่อนั้น องค์ พระ สุทน พระสุทน โม นมองเสียงเอ่ย ติดตามมโนรา มโนรา นารี ผู้มี มิได้พัก มิได้พัก วรกายเอ่ย ทั้งโศกทั้งละเอีย เอ่ยทั้งเสีย ใจ ทั้ง อาลัย รำพึง รำพึงถึงชมชายเอ่ย น้อยจิตเปี่ยมชีวิต เปี่ยมชีวิต จะวางไว้ ฟูมไฟ ชนละนา ชนละนาโศกาลัย แล้วคิดแค้นปุโรหิต เอ่ยริษยา จะแกล้งฆ่านงลัก ให้ตักใส แสงทูลยุคบิตุรง ผู้ทรงชัยจับสามวาย ลวงเผา เอ่ยบูชายัน น้อยหรือมันเอื้อมเอิบเอ่ยกำเริบจิต กูจะผ่านชีวิต ให้อาสัน แล้วข่มจิตคิดเห็น เป็นทางพันแม่นข้ามันจะมีเวรเอ่ยสนองไป
แววเสียงปัก ษา รำร้อง มาเมื่อจิต เอ่ยคิดว่าน้อง รำไห้ เมียงมองตามกิ่ง มิ่งไม้ แอบพี่ อยู่ยาย ยาวมาน
มโนรา อยู่ที่ไหนจ๊ะ พี่มารับแล้ว ออกมาหาพี่เถอะจ้ะ อย่าแอบพี่อยู่เลยนะจ๊ะ อยู่ที่ไหนจ๊ะน้อง พี่มารับแล้วจ้ะ ออกมาเถอะมโนรา มโนรา มโนรา โธ่ พระเสด็จโดยเดียว เอ่ยในดงดอน
ดันดนล่วงแดนเอยดันดนล่วงแดนแสนกันดาร พระเลี้ยวซ้ายและขวา เอยอุราสะทอน ทั่วไพร พฤกษ์ปัทภีเอยทั่วไพรพฤกษ์ปัทภีศาสตร์สีแดง หวาดระแวงวันองค์ ทรงโสภี เอยนะเจ้าเอย
โอ ว่า อนิจจา ตัวเรา เอยโชดเคลา ลง ลาย ไม่ควรที่ มาลุ่มลง ด้วยเล อิตสตรี ได้ทุก คน ที่ จะรำพัน จากบิดร มารดา ประชาราช เอ่ย ห่างญาติห่างไกล เอยไอสวรรค์ จะทนทุกข์ทรมาน ไปนานครัน เอย ทวนเจ็ดเดือน เจ็ดวัน เอยอีกเจ็ดปี
แล้วหวนนึกมานะเอ่ยหรือไทยจะตามไปกว่าจะพบมาราศีจะตามไปกว่าจะพบมาราศีจะตามไปกว่าจะพบมาราศี ตามคำพระ มุนี พาทีบอกทางให้ใครคลาพาทีบอกทางให้ใครคลาพาทีบอกทางให้ใครคลา